สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็ได้อยู่ที่วัดป่าตาลอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เมย์จะพาทุกท่านมาพบกับบุคคลต้นแบบทางศาสนาที่ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะ ไปพบกันเลยค่ะ นมัสการท่านพระครูนะคะ พาเดินชมสวนเศรษฐกิจพอเพียงหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเจริญพรจะตามมาเลย
ที่ทางวัดนี้มีการปลูกผักยังไงบ้างคะท่านคะ
อ๋อส่วนมากก็จะปลูกผักตามฤดูครับปลูกส่วนหนึ่งก็ เอาไว้ให้ศรัทธาญาติโยมส่วนหนึ่งก็ปลูกไว้โชว์ด้วยครับ ซึ่งจะปลูกแทน ดอกไม้ประดับตกแต่งเราไม่ได้ปลูกดอกไม้เราก็ปลูกพืชผักสวนครัวประดับแทน
แล้วในการปลูกพืชผักสวนครัวนี่มีการปลูกอะไรบ้างเหรอคะ
ก็มีหลายอย่างอันนี้ที่เห็นนี่เป็นต้นผักสลัดก็จะมี ต้นกะหล่ำต้นผักชีต้นผักชะอม ผักเชียงดามะเขือเทศ อะไรต่างๆหลายอย่างแล้วก็แล้วแต่แต่ละฤดูอีกทีหนึ่ง ก็พืชบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นพริกเนี่ยเวลามันแก่ออกมาเนี่ยเราสามารถเอามาเพาะแล้วก็เพาะเป็นต้นเล็กๆแล้วก็สามารถเอาไปแจกจ่ายได้มะเขือเทศก็เหมือนกันเวลาลูกมันแก่ๆจัดเนี่ยเราสามารถเอาเมล็ดมาเพาะแล้วก็เอาไปแจกจ่ายให้ศรัทธาญาติโยมชาวบ้านในชุมชนได้
ตรงนี้จะเป็นต้นกะหล่ำ
ปก ปกติจะปลูกหน้าหนาวเนาะเดี๋ยวนี้มันเข้าหน้าร้อนละ มันจะไม่ค่อยเข้าหัวเท่าไหร่ถ้ากะหล่ำพันธุ์นี้อันนี้ก็เลยปลูกเอาไว้โชว์ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่เราไม่ต้องปลูกไม้ดอกไม้ประดับแต่ว่าปลูกพืชผักสวนครัวนี้แทน
ค่ะหลังจากที่เราได้เดินชมสวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะบริเวณวัดป่าตาลเรียบร้อยนะคะ เราจะมาสอบถามท่านพระครูว่ามีการส่งเสริมหรือสนับสนุนการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารสู่ชุมชนอย่างไรบ้างค่ะ
ทางวัดนี้ก็ได้มีการส่งเสริมในเรื่องเมล็ดพันธุ์ผักส่วนหนึ่งก็มีหน่วยงานต่างๆมาสนับสนุนแล้วก็มามอบเมล็ดพันธุ์ผักให้อย่างเช่นพัฒนาชุมชนสันกำแพงหรือผู้มีจิตศรัทธาก็ดีเอาพันธุ์ผักเนี่ย มามอบมาถวายให้ที่วัดซึ่งที่วัดเนี่ยก็ได้จัดทำเป็นศูนย์สาธิตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง ไว้ที่หนึ่งเนี่ยเพื่อที่ว่าจะได้ปลูกผักพืชผักสวนครัวเอาเป็นตัวอย่างให้คนในชุมชนเนี่ยได้มาดูแล้วก็มาศึกษาเรียนรู้หลังจากนั้นก็เอาเป็นแนวทางแล้วก็เอาไปปลูกที่บ้าน
ค่ะและนี่นะคะก็คือบุคคลต้นแบบทางศาสนาที่ได้ส่งเสริมความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งได้บูรณาการมาจากทางส่วนราชการ วัดและชุมชนค่ะ จนเกิดเป็นความสำเร็จอย่างยั่งยืนค่ะ